รถคันนี้นะฮะ zoomer X นะฮะมีอาการมีปัญหานะครับ ไดสตาร์ทครับบางทีก็สตาร์ทติดสตาร์ทไม่ติดนะฮะช่างวิเคราะห์ แล้วนะฮะเกิดจากนะฮะถ่านหมดนะฮะเราต้องใช้ถ่านชาร์จไม่ใช่ฮะเราต้องใส่ถ่านใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะฮะเดี๋ยวช่างกำลังไปหา เศษเหล็กจากไม่ใช่ดิเครื่องมือนะจากโรงเครื่องมืออยู่ นะคันนี้เลยนะฮะ zoomer X นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลย